สวัสดีครับ วันนี้บก.ได้มีโอกาสไปงานมอเตอร์โชว์ที่เชียงใหม่นะครับ ก็ได้เห็นเจ้า Suzuki Ertiga นะครับ จริงๆก็อยากจะทำการทดสอบลองขับนะครับ แต่ว่ารถ โชว์รูมของอริยกิจ GP ตัวแทนจำหน่ายเชียงใหม่ก็ยังไม่ว่างนะครับ ก็ อาศัยไปดูไปลูบไปคลำนะครับ ที่งานมอเตอร์โชว์ไปก่อนนะครับ ก่อนจะเข้าสู่การทดสอบ ต่อไปถ้ามีโอกาสนะครับ Ertiga นี่บก.ได้ทดสอบตั้งแต่รุ่นแรกแล้วนะครับ นับว่าเป็นรถมินิ MPV ในระดับราคาที่ จับต้องได้นะครับ จับต้องได้หมายความว่าราคาก็อยู่ใน range ที่ 500,000 600,000นะฮะสมัยก่อนนะครับ ปัจจุบันก็อยู่ที่ 650,000 ประมาณการ 655 นะครับ แล้วก็ 695 ก็พูดง่ายๆนะครับ ราคาก็เป็นมินิ MPV แบบ 7 ที่นั่งนะครับที่คุ้มค่า ถามว่าคู่แข่งมันคือใครนะครับ เอาว่าถ้าระดับราคานี้แข่งกันตรงๆ จังๆเลยเนี่ย ต้องแข่งกับ Toyota Avanza เพราะเกาะกลุ่มอยู่ในราคาเดียวกันนะครับ แต่ถ้าอัพขึ้นไปขยับขึ้นไปใหญ่ขึ้นเนี่ย ก็ต้องไปแข่งกับ Mitsubishi Xpander นะครับแหมอันนั้นก็ 700,000 กว่า นะครับ 800,000 นะครับ แล้วก็จะมีเจ้า Toyota นะครับ อีกอันหนึ่งนะครับ เป็นรถ MPV เหมือนกันนะครับ ก็ อาเซียนต้านะครับผม อันนั้นก็จำชื่อไม่ได้นะครับ 700,000 กว่าบาทเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าราคาที่จะแข่งกันจริงๆเนี่ยผมว่ามันก็ต้องแข่งกันอยู่ที่ประมาณสัก 600,000 กว่านะครับ ในราคาตรงนี้แม้ต่างกันเป็นแสนนะครับ ไม่ใช่ว่าต่างกันนิดหน่อยนะครับ เอามาดู Ertiga คันนี้ดีกว่านะครับ คันนี้ก็เป็นรุ่น Gen 2 ละที่อยู่ในเมืองไทยนะครับ เครื่องยนต์ก็ประมาณตักบล็อก 1,462 ซีซีหรือประมาณ เกือบ 1,500 ซีซีแต่ไม่ถึงนะครับ 4 สูบ 16 วาล์วนะครับ เครื่องยนต์ก็ไม่เหมือนเดิมนะครับบล็อกใหม่นะครับ แล้วก็แรงม้า 105 แรงม้า นะครับที่ 6,000 รอบ แรงบิดอยู่ที่ 138 นิวตันเมตรที่ 4,400 รอบก็ไม่ได้มาก แต่เฟืองท้ายใหญ่ไง เฟืองท้ายให้มาถึง 4.278 นะครับ เพราะฉะนั้นเฟืองท้ายใหญ่มันก็ ดันได้ดีนะครับ อันนี้เป็นระบบขับเคลื่อน 2 ล้อหน้านะครับ รูปทรงองค์เอวต้องตอบว่า Ertiga มาใหม่นี่ สวยครับ สวยจริงๆ ยอมรับว่าสวยนะครับ มองดูแป๊บ แวบแรกเนี่ยนะครับ ทั้งข้างหน้านะครับ กระจังหน้าไฟ นะครับ ลายเส้นนะครับ ไปถึง ด้านข้างบั้นท้าย ก็เรียกว่าลงตัวทั้งหมดนะครับ คราวนี้กลับไปดู ฟังก์ชันภายในนะครับก็โอเคนะครับผม เป็นรถครอบครัวนะครับ คุณสุภาพสตรีใช้ นะครับ สามารถที่จะ ซื้อได้ตั้งแต่ตอนอย่างสาวๆ พอแต่งงานมีลูกไม่ต้องซื้อใหม่ก็ได้ นะครับอย่าไปคิดว่าสุภาพบุรุษจะซื้อคันนี้เลยผมเชื่อเถอะ คุณสุภาพสตรีนะต้องซื้อ นะครับซื้อไว้แต่อย่างสาวๆ พอแต่งงานไปปุ๊บคันนี้ก็ยังใช้อยู่มีลูกมีเต้าเพราะเป็นรถ3แถว7ที่นั่งนะครับ สุภาพบุรุษคุณก็ลองดูแล้วกันเขาก็ส่วนมากก็เป็นเก๋งซีดานหรือไม่ก็กระบะนะครับคุณซื้อคันนี้ไว้รองรับอนาคตครอบครัวก็ถือว่าเป็นการตัดสินใจที่เฉียบขาดครั้งเดียวจบเลยนะครับไม่ต้องมาซื้อรถเก๋งซีดานก่อนแล้ววันหน้ามีลูกมีเต้า ค่อยไป upsize รถยนต์นะครับท้ายสุดซื้อคันนี้คุ้มเลยครับ ยันท้องมีลูกนะครับเลี้ยงลูกได้2คนนะครับ พ่อแม่ตัวเองนั่งกัน 6-7 ที่นั่งครบนะครับ แล้วก็ เป็นเครื่องยนต์ที่บล็อกไม่ใหญ่ประหยัดนะครับเน้นใช้งานในเมืองนะครับออกต่างจังหวัด ได้นะครับในความเร็วที่เหมาะสมนะครับรถรุ่นประเภทนี้นะครับครอบครัวขับสัก100ก็โอเคแล้วแต่ผมเคยลองถึง140นะครับ ห้องเครื่องยนต์ก็ทำออกมาโล่งดีทีเดียวแหมเนี่ยฮะมือล้วงไป ได้ง่ายนะแต่ผมว่าไอ้ลิ้นข้างล่างต้องไปหาอะไรมาปิดหน่อยไม่รู้ว่าถ้าน้ำ วิ่งในหน้าน้ำมันจะสาดขึ้นเครื่องข้างบนหรือเปล่านะครับ การที่มีห้องเครื่องว่างๆโล่งๆก็เวลาซ่อมบำรุงอะไรต่างๆก็ทำได้ง่ายนะครับจะทำเองก็ได้นะฮะ อันนี้ก็เป็น ส่วนของเครื่องยนต์นะครับ น้ำหนักตัวก็อยู่แค่ประมาณ 1,125 นะครับก็เบากว่า รุ่นเดิมนะครับ เบากว่ารุ่นเดิม สิ่งที่ผมชอบนะครับ สำหรับรุ่นเจ้า Ertiga เนี่ยนะครับรุ่นใหม่เนี่ยที่เขาจัดหนักมาให้นะครับก็คือในเรื่องของ ระบบ ที่เรียกว่า ระบบความปลอดภัยนะครับของเดิมเนี่ยระบบความปลอดภัยเนี่ยต้องเรียนว่าแทบไม่มีอะไรมาให้เลยนะครับแต่ของใหม่นี่นะครับระบบความปลอดภัยให้มาจัดเต็มนะครับ ก็คือมีระบบตั้งแต่เสถียรภาพการทรงตัวนะครับซึ่งรุ่นเก่าไม่มี เสถียรภาพการทรงตัวเนี่ยแหละครับเป็นจุดที่สำคัญนะครับป้องกันการหลุดโค้งนะครับมีมาให้ครับผม ระบบ เวลารถมันเข้าโค้งแล้วจะเสียอาการเช่นตูดจะม้วนหน้าจะมุดนะครับเลี้ยวโค้งไม่เข้าระบบเสถียรภาพการทรงตัวนี่แหละครับที่เรียกว่า ESP เนี่ย มันจะช่วยเหลือให้ ควบคุมรถได้ง่ายขึ้น นะครับแล้วก็นอกนั้นจะมีระบบช่วยเบรกนะครับ BA ระบบ ในเรื่องของ กระจายแรงเบรกนะครับระบบ ABS นะฮะป้องกัน ล้อล็อกนะครับ ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันถุงลมนิรภัย นะครับคานกระแทกด้านข้างเรียกว่าตรงนี้ให้จัดเต็มและให้มาทั้ง2รุ่นด้วย Ertiga มีมา2รุ่นนะฮะ ทำให้เลือกไม่ยากนะครับ แต่ว่าพื้นฐานระบบความปลอดภัยให้เต็มทั้ง2รุ่นนอกนั้นก็ตกแต่งนิดๆหน่อยๆนะฮะเป็นผมผมก็เลือก รุ่น แรกก็พอละ เชื่อผมเถอะลื่นลึกแล่นก็พอนะครับ ส่วนรุ่น 2 รู้สึกจะตกแต่งคอนโซลด้วยลายมงลายไม้ ผมว่ามันก็อย่างนั้นงั้นนะ เอารุ่นนี้ผมว่าคุ้มกว่านะครับ ราคามันต่างกันเท่าไหร่นะรุ่นแรกอะ รุ่นตรงนี้นะ655 กับ 695 ก็แล้วแต่คุณก็ลองไปดู option มันแตกต่างกันยังไงนะครับ ผมไม่ detail ละเอียดลงไปแล้วกันนะครับ เอาเป็นว่าภาพรวมนี้ ถือว่าใช้ได้ทีเดียวนะครับ เกียร์ก็มีมาให้ เกียร์อัตโนมัตินะครับ แล้วก็มี overdrive มาให้เพิ่มรอบ น่าจะกวาดอยู่ประมาณสัก 1,500 รอบทำให้ไปหาแรงม้ากับแรงบิดได้เร็วขึ้นนะครับ รถประเภทนี้คงไม่ใช่รถซิ่งนะครับ รถเหมาะกับ การใช้งานทั่วๆไป ที่ชอบมากคือฟังก์ชันเบาะหลังเนี่ยนะครับ พับได้ กระดกได้นะครับ แล้วเบาะแถวที่2เนี่ย พิเศษอย่างนะครับ พับกระดกปิดหน้าแล้วได้แล้วนะ ยังสามารถที่จะเลื่อนขึ้นหน้าลงท้ายได้อีกทำให้เวลานั่งเนี่ย ในเบาะแถวที่2เนี่ย เข่าคนที่นั่งเนี่ย ไม่ติด นะครับ ไม่ติดเบาะ ในแถวที่1แล้วก็สามารถเอนได้3ระดับ ระดับแรก 90 องศา ระดับที่2เอนได้อีกนิดหนึ่งระดับที่3เอนได้กึ่งๆจะนอนเลย นะครับ ก็เรียกว่าสบาย ตอนแรกผมนึกว่าจะเอนได้ไม่เยอะ นะยังเอนได้มากกว่ารถพวก PPV บางยี่ห้อด้วย นะรูปทรงองค์เอวมอง หน้ามองท้ายมองหลัง ต้องบอกว่า แม่มัน คุ้มค่านะผมอยากให้สุภาพสตรีนะฮะพิจารณาก่อนนะครับ เช่นตัวเองเริ่มทำงานเป็นสาวแล้ว นะครับ วันหน้าคิดว่าจะแต่งงานมีลูกนะครับ คุณคิดดูนะคุณซื้อมาแล้วเนี่ย คุณไม่ต้องไปห่วงในเรื่องของ ว่าวันหน้าคุณจะต้องเปลี่ยนรถอีก10ปี คุณมองถึงความคุ้มค่า นะครับ10ปีบางเถอะดูแลกันดีๆ15ปี นะครับ15ปีดูแลกันสบายๆเลย นะครับสำหรับรถใหม่ป้ายแดงแล้วก็ใช้ยันลูกโตเลยนะครับ เพราะฉะนั้น อยากให้คุณแม่บ้านพิจารณาเป็นอันดับ ที่1ก่อนเลยนะครับ หรือคุณพ่อบ้านก็ได้นะครับ ที่มองการไกล นะครับ ที่จะใช้เจ้าตัว Suzuki Ertiga เป็นรถ ประจำบ้านประจำครอบครัวอันนี้แอร์หลังแม่เห็นไหมมีมาให้ครบด้วยนะครับ ครบด้วย นะ คอนโซลก็โอเคอะทุกอย่างเนี่ยผมลองนั่งไขว่ห้างดูนะลองเอาขาลงนะครับ นี่5นิ้วกวางเต็มๆเลยครับ ยังห่างได้สบายๆทำให้พื้นที่เวลาผมเอาเท้าลงจากรถลงได้ง่าย ไม่ต้องเอี้ยวตัวมากไม่เจ็บเข่า นะครับ เบาะก็สามารถเนี่ยฮะ กว้างแล้วก็ปรับเอน คนด้านหลังก็เอนกึ่งนอนได้นะครับทำให้เดินทางไกล ไม่เมื่อยล้านะครับ วันนี้ทำมา2ราคานะครับ655 กับ 659 มีหลายสีด้วยสีแดงสี ขาวนะครับ สีเทาสีดำนะครับ แล้วแต่คน จะชื่นชอบ แต่สีแดงคุณก็ต้องดูแลหน่อยนะ ฮะเพราะฉะนั้นออกถ้าสีเทาสีเกรนี่ดูแลง่ายหน่อย นะครับ สีถ้าเป็นสีดำก็ดูแลยากเหมือนกันต้องขัดเคลือบเยอะหน่อยเพราะฉะนั้นถ้าออกสีกลางๆสี grey เนี่ยได้อยู่แต่ต้องการความสดใสสีแดง นะครับขัดเคลือบ ให้มันเงาตลอดเวลานะครับ ขัดเองก็ได้จะไปที่ร้านก็ได้ นะครับ นอกนั้นก็ โอเคผมดูภาพรวมแล้วถือว่าโอเคมากๆเลยสำหรับเจ้า Ertiga คันนี้นะครับถ้าสนใจก็ตัวแทนจำหน่ายนะครับ Suzuki อริยกิจจังหวัดเชียงใหม่ครับบก.ขอประชาสัมพันธ์นะครับบก.จัดคาราวานรถยนต์ไปต่างประเทศนะครับก็เดือนที่จะถึงนี้นะครับพฤษภาคมก็ทะเลทรายมุยเน่ประเทศเวียดนามครับ แล้วก็ต่อไปเดือนพฤษภา62ด้วยเมือง ยองแล้วก็เชียงตุงพม่าเลยแม่สายไปนิดเดียวนี่เองนะครับ สนใจก็แล้วก็มีทั้งเสียมราชนะครับมะริดทวายฮานอยซาปานะครับก็เรียกว่า ครบนะครับในรอบๆประเทศไทยเราถ้าสนใจร่วมคาราวานไปกับบก.ได้ครับผม